บนทางลูกรังสายเก่า รถกระบะคันหนึ่งจอดเงียบในป่ารกร้าง แม่หมาท้องแก่ถูกปล่อยลงอย่างเงียบเชียบ พร้อมคำสัญญาที่ไม่มีวันกลับมา รอก่อนนะ เดี๋ยวพี่กลับมา เธอมองตามรถอย่างไม่เข้าใจ แต่ก็ยังนั่งรออยู่ตรงนั้น เพราะสำหรับหมาตัวหนึ่งคำว่ารอคือทั้งหมดที่เธอมี ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่เคยกลับมาอีกเลย แม่หมาท้องแก่ค่อยๆเดินเข้าไปในพุ่มไม้ ก่อนจะให้กำเนิดลูกหมาตัวเล็กสามตัว เธอไม่มีอาหาร ไม่มีที่ไป แต่ก็ไม่ยอมออกจากจุดนั้น เพราะเธอยังรอคนที่เคยบอกว่าจะกลับมา ในทุกๆวัน แม่หมาจะออกจากลูกไปไม่นาน เธอจะคาบใบไม้ใบใหญ่ใบหนึ่ง เดินเท้าเปล่าไปยังร้านไก่ย่างข้างถนน เธอนั่งนิ่งๆ วางใบไม้ไว้ตรงหน้า เหมือนใช้เป็นเงินแลกอาหาร บางครั้งก็มีพนักงานใจดี วางเศษไก่ให้เธอกิน บางวันก็ได้ บางวันก็โดนไล่ แต่ไม่ว่าอย่างไร เธอก็ไม่เคยกินเอง เธอคาบกลับไปให้ลูกๆ เพื่อให้ลูกๆได้กินอิ่มก่อน เธอไม่เคยโกรธ ไม่เคยขู่ใคร เธอเพียงค่อยๆ ถอยกลับไป พร้อมกับคาบใบไม้กลับบ้านอย่างว่างเปล่า เพื่อกอดลูกและปลอบใจตัวเองว่าพรุ่งนี้อาจจะดีกว่าวันนี้ วันหนึ่ง ฝนตกหนักมาก แม่หมาคาบใบไม้ออกไปอีก เธอเปียกโชก ตัวสั่น แต่นั่งรอหน้าร้านเหมือนเดิม ลูกค้าร้านผ่านไปมา ไม่มีใครมองเห็นเธอเลย เจ้าของร้านเดินออกมา พร้อมไม้กวาด ตะโกนไล่และปัดใส่เธอ ใบไม้ปลิวไปตามสายฝน เธอมองมันก่อนจะเดินกลับไปเก็บขึ้นมาอย่างเงียบงัน คืนนั้นเธอไม่ได้อาหารแม้แต่คำเดียว แต่ยังคาบเศษใบไม้เปียกฝนกลับไปให้ลูกดู เหมือนจะบอกว่าแม่พยายามแล้วนะลูก เช้าวันหนึ่ง นายทุนพร้อมรถแมคโคร และคนหลายคนสำรวจพื้นที่ แม่หมานั่งกอดลูกๆ อยู่ใต้พุ่มไม้มองดูเงียบๆ หญิงใจดีคนหนึ่งจะวางถุงข้าวไว้ แต่หันไปเห็นป้ายคำสั่งห้ามให้อาหารสุนัข เธอหยุด ลังเล หันหลังกลับ แม่หมาเงยหน้ามองด้วยความหวัง แต่ไม่มีอะไรมา ลูกหมาเริ่มร้องหาแม่ แม่หมาก้มเลียลูกเพื่อปลอบใจ และแล้วแม่หมาค่อยๆเดินออกจากพุ่มไม้ เพื่อคาบใบไม้อีกครั้ง มุ่งหน้าไปร้านไก่ย่าง ท่ามกลางเสียงเครื่องจักรกลที่กำลังก่อสร้างอยู่ไกลๆ แม่หมาเดินช้าๆ คาบใบไม้อยู่ในปาก แล้วไปนั่งอยู่ข้างๆ ร้านขายไก่ย่างเจ้าเก่า แม่หมานั่งคาบใบไม้อยู่อย่างนั้น แต่วันนี้คนขายคนใหม่โวยวายและไล่ตะเพิด ไปให้พ้น มานั่งขอทานทุกวัน ไอ้หมาบ้า แม่หมาไม่ขู่